มีท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนนะครับเนาะขอสูตรเฮ็ดแจ่วแหน่ว่าซั่นว่าเอาเดี๋ยวสิให้จัดให้เป็นแบบสูตรที่เฮ็ดอยู่ร้านเลยนะครับเนาะ นี่ครับก็ต้องออกตัวกันว่าทางร้านใส่เป็นเพี้ยแบบนี้ครับ ซึ่งเพี้ยแบบนี้เอิ้นว่าเพี้ยหัวพุงครับผม เพี้ยหัวพุงมันก็สิมีงัวตัวหนึ่งมันก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณ สองสาม คืบนะครับเนาะสิเป็นเพี้ยข้นๆเพี้ยหัวหัวมันเพี้ยซีรีแลกเขาเจ้าว่า หรือบางหลายหม้องหลายที่เอิ้นว่าเพี้ยต่อดี หรือว่าเพี้ย ต่อตับอิหยังก็ ก็ แล้วแต่สิแล้วแต่พื้นที่นะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นเพี้ยส่วนแรกที่ต่อออกจากกระเพาะอาหารของงัวครับก่อนที่ ออกมาสู่ลำไส้ใหญ่อิหยังต่างๆครับผม นี่ครับส่วนลำไส้ไส้อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้บ่าวบอยเอามาเฮ็ดเป็น อ่าเมนูพวกไส้ขอดนะครับเนาะนี่เลย แล้วเพี้ยอีกแบบหนึ่งก็คือนี่ครับ อันนี้เป็นเพี้ย โพน เพี้ย โพนแล้วแต่หม่องสิเอิ้นครับผม อันนี้คือเกิดจากการปั้นออกมาจาก กระเพาะอาหาร ส่วนนี้มันยังสิเป็นมีมีกากใยยังสิเป็นหญ้าอยู่ครับก็คือเป็นหญ้าหญ้าสดนั่นล่ะไป ที่ผสมใส่กันเนาะครับเนาะ ซึ่งเพี้ยแต่ละส่วนสองส่วนนี่ก็ สิมีความเข้มข้นนะครับเด้อ นี่เลย นี่ครับใส่มื้อละหลายๆจั่งซี้เลยครับ นี่ครับเต็มหม้อเลย นี่ครับใส่สองส่วนครับผม อันส่วนที่อยู่ในลำไส้ ที่ต่ำลงไปนะครับเนาะต่ำลงไปจากเพี้ยหัวพุงนี่ครับมันก็สิเป็นแบบเพี้ยแก่ครับผม นี่ครับเพี้ยแก่มันก็สิเหม็นไวปรุงบ่แซ่บครับเอาไปเฮ็ดแจ่วมันก็สิถูกกลิ่น นี่ครับเอาไปให้เบิ่งเพี้ยหัวพุงใกล้ๆครับ มันสิข้นครับท่านผู้ชมพู้นน่ะ เห็นบ่ นี่ครับ เหนียวข้นเลยครับก็คือต่อออกมาจากส่วนนี้ครับมันก็ยังเป็น หญ้าๆอยู่ว่าทั่วไป นี่เลยใส่ลงไปเลยครับ ยังไม่ต้องกรองนะครับเฮาสิต้มแล้วเฮาจั่งสิกรองครับผม นี่ แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็เอาไปต้มครับ เบิ่งพี่ท่านผู้ชมเต็มหม้อ อาญะเลย นี่ครับผมตั้งไฟเลย เดี๋ยวเราสิทุบตะไคร้ใส่ไปนำพร้อมนะครับเนาะ ใส่ตะไคร้ เพื่อดับกลิ่นครับผม ใส่สมุนไพรไปดับกลิ่นจักหน่อย เห็นว่าเป็นเพี้ยดีเพี้ยงามก็ ก็ยังสิมีกลิ่นอยู่ครับเนาะเพื่อให้ บางเทื่อมันอาจสิบ่ถูกจริตของลูกค้าทุกท่าน เราก็ต้อง จัดการแต่ต้นทางไว้ครับ ลางคนว่าหอมลางคนว่าเหม็นเด้เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดับกลิ่นมันไว้เลยเอาให้มันเป็นรสชาติของเพี้ยเฉยแต่บ่ให้มันมีกลิ่นที่มันนง มาเลยครับ อันนี้จุดไฟแล้วครับ แล้วก็ใส่เกลือไปแล้วครับ ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนละ ลืมทายเมื่อกี้นี่ ใส่ตะไคร้ตามลงไปครับ แค่ตะไคร้กับเกลือสองอย่างครับ อ่า แล้วก็พวกใบมะกรูดนี่บ่ใส่นะ มันสิบูดไว มันสิเสียไว เดี๋ยวเรารอให้มันเดือดครับ เดือดแล้วให้มันพอเดือดปุ๊บมันสิปูมขึ้นมาสิเป็นฟองนะ ปูมคือจั่งมันสิล้นออกนี่ครับ คือจั่งมันสิล้มนี่เราก็เบาไฟปิดไฟไว้เลยปุ๊บมันก็สิหดลงไป ทิ้งไว้จักห้านาทีสิบนาทีพักใหม่ มันก็สิปูมขึ้นมาอีก แล้วมันก็สิหดลงไปอีก เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ กลับไปกลับมาสี่รอบครับผม จากนั้นจากนั้นเราก็ไปกรองใส่ผ้าขาวบาง มันก็สิได้แบบนี้ครับ มันก็สิข้นอยู่แต่ก็สิบ่ข้นหลายนะครับ เพราะว่าพวกเป็นตอนๆอิหยังมันก็ติดอยู่นำผ้าเบิดแล้ว เดี๋ยวมันสิปรุงสู่เบิ่งครับ เคล็ดลับความแซ่บนะครับ ที่ลูกค้าหลายๆคนมาก็ติดใจ บอกว่าแจ่วอยู่นี่แซ่บนะครับเนาะ มันก็แซ่บมาตั้งแต่วัตถุดิบครับผม นี่เลยครับ เบิ่งความข้นครับ นี่ครับ มันก็สิเป็นยางๆจั่งซี้เลย เหนียวๆเลย ในประมาณนี้ครับ ส่วนอัตราส่วนนะครับเนาะก็บ่ตายตัวเด้อครับเด้อ ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นหรือความขมของเพี้ยในแต่ละมื้อที่ได้มาครับ หลักๆก็สิใช้ประมาณบ่สามหนึ่งก็สี่หนึ่งอะฮะ เราต้มเสร็จเราลองชิมเบิ่ง สี่หนึ่งที่ว่าคือเพี้ยสี่บีหนึ่งครับ อันนี้เป็น บี นะครับเนาะ เป็น บี แท้ๆของทางร้านเฮ็ดเองนะครับเด้อ มีจัดจำหน่ายพร้อม แต่ว่านี่ใส่มาจนค่อนขวดแล้ว บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆครับผม ซอยถี่ดีดอง ขมจนย่างเด้าครับ มีจำหน่ายนะครับ ติดต่อเข้าไปได้เลยที่เพจซอยถี่คาเฟ่นะครับ เพจร้าน หรือบ่ซั้นก็เพจอ้ายบอยเด้อก็ได้ครับผม เพจนี้เป็นเพจลงคลิปเนาะครับ เพจร้านเป็นเพจลงรูป <laughs> ลงรูปยั่วๆ เอาใส่เลยสามต่อหนึ่งนะครับ เอ้ยสี่ต่อหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ใส่สี่แล้ว อ่า ใส่ดีลงไปหนึ่งครับ อันนี้เป็นบีแท้ๆ บีงัวแท้ๆนะครับ ผสมน้ำปลา ดองน้ำปลาครับผม สาเหตุที่ต้องดองน้ำปลาก็เพราะว่าเพื่อให้เก็บได้ดนขึ้นนะครับเนาะ ผมหาลางเทื่อลูกค้าสั่งอยู่ต่างจังหวัดจั่งซี้ก็สามารถส่งได้ครับผม เพราะมันเกิดการดองแล้วมันก็สิบ่เสียง่าย นี่ครับ น้ำปลาก็ใส่หนึ่งคือกันครับ ส่วนน้ำปลาที่ใส่ดองนี่เป็นคนละ คนละยี่ห้อนะครับ คนละเกรดกับที่ใส่ปรุงแจ่วครับ ตามด้วยผงชูรส ผงชูรสนี่สิใส่ครึ่งหนึ่งของ ของบีนะครับเด้อ ที่ยังใส่บีช้อนหนึ่ง ผงชูรสก็สิครึ่งช้อน ตามด้วยพริกป่นครับ พริกป่นใส่ส่ำกันกับบีครับ ส่ำกันกับบี ส่ำกันกับน้ำปลา ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วก็ใส่ส่ำกันกับบี ใส่ส่ำกันกับน้ำปลา ใส่ส่ำกันกับบักพริกครับผม นี่ครับ วัตถุดิบดี ผู้ใดปรุงก็แซ่บ นี่เลยครับ สูตรก็สิประมาณตามนี้แหละครับ มันก็สิขมลำพอดีนะครับเนาะ ได้การเลยแหละ มันก็สิบ่ข้นหลายบ่ถึงกับเหนียวข้นมากมายครับ นี่ครับ ก็สิพอดีจ้ำพอดีตุ้ย นี่เลยแซ่บๆเลยครับ แต่ว่าเว้าพื้นว่าแจ่วแซ่บๆนะครับก็ต้องคู่กับเนื้อดีๆนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับมาสดๆใหม่ๆครับเต้นยึกๆมาเลยครับ ล้มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับ สะโพกโบกดากครับตอนนี้คือแก้มก้นเลยนะครับนี่ นี่ครับแก้มก้นครับอ่อนอุ่ยสวยครับแต่ว่าแน่นปักๆเลยครับ นี่ครับสะโพกครับแก่นๆเลยครับท่านผู้ชม นะ แดงกำมาเลยครับแข็งเป๊ก แน่นอิงติ่งครับ นี่ครับตับสดๆครับอุ้ยเหลี่ยมภาพภาพ สดแท้แน่นอนครับ นี่ครับเบิ่งเลยครับเลือดยังซิบๆอยู่ครับบีบออกก็ไหลโจกเลยครับนี่ สดแท้แน่นอนครับ ดอกจอกคันแท้หน้าครับคุณนะ ใหญ่ๆเลยสามสิบกีบ นี่ครับมีหัวใจมาพร้อมกึบๆบักไข่หลังนะครับเนาะ เสือฮ้องไห้ครับท่านผู้ชมโอ้ยงามๆเลย สดแท้ครับเบิ่งครับมันยังดึงๆดังๆอยู่ครับ คันผ่านการแช่เย็นแช่นั่นมาแล้วมันสิด้านไปเลยนะครับเนาะมันสิบ่อ่อนอวยสวยจังซี่ครับ ที่เด็ดเลยครับ ใหม่ๆสดๆสวยๆ ปาดเอาเฉพาะหม่องที่มันมีเสือฮ้องไห้มาเลยครับนี่ครับที่จริงเบิดโตเบิดตอนนี่ก็สิยาวกว่านี้หลายเติบครับแต่ว่าเราเลือกเอาเฉพาะที่มันมีมันบักพร้าวมีเอิกบักพร้าวนี่ครับ นี่ครับวิดไปนี่ก็บ่มีแล้ว คัดมาอย่างดีครับ เพื่อท่านผู้ชมเพื่อลูกค้าทุกท่านเลยครับนี่ สวยๆเลยครับ อันนี้น่องลายครับใช้น่องสดนะครับไม่ใช้น่องฟรีซไม่ใช้น่องแลบ สดๆเลยครับอ่อนอวยสวยเลยนี่เลือดซิบๆคือกันครับ ลมปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับยังอุ่นๆอยู่ครับ ได้การเลย ทางนี้ก็เป็นไส้นะครับเนาะสิเป็นเมนูไส้ขอดครับไส้ขอดก็ไปอยู่ในหลายเมนูครับอยู่ในย่างไส้ขอดต้มขมไส้ขอดไปร่วมกับหมู่อยู่ในหย้อยเนื้อหย้อยงัว ไปอยู่ในเมนูงัวดาดครับผมนี่ครับ วันละประมาณห้ากิโลเลยครับนี่ครับเบิดนี่ห้ากิโลเลยครับบ่แม่นน้อยเลยครับหม้อน้อยบักใหญ่เลยครับนี่ ไส้ขอดไส้ขอดสำหรับเมนูปิ้งย่างทางที่ก็หลายครับ ปลาหมึกครับมาสดๆใหม่ๆกันครับปลาหมึกงัว นี่แหละครับเอาไปย่างแซ่บขนาดแต่ว่าต้องไปแต่งเอาไขมันส่วนเกินมันออกอีกน้อยครับ แขวหนูก็มีเห็นหลายคนถามหาครับนี่ครับแขวหนูครับ นี่พอเอาไปย่างผ่าครึ่งก็สิเป็นแขวๆคือยังฟันหนูนะครับเนาะ อันนี้ก็แซ่บเด้ครับนี่คู่กันมากครับ แขวหนูก็คือหลอดลมนี่แหละครับตัวนี้ก็แซ่บครับนี่ คันต้มเปื่อยแล้วนี่สุดยอดเลยตัวนี้ ทีเด็ดทีเด็ดครับของปิ้งย่างเราเยอะมากข้างล่างเป็น อ่า ไข่นะครับเนาะไข่หะหลำครับผมเพียบเลย เต็มเลยล่ะ อีกทางพี่กระแมน สายเลียกับบ่พลาดครับ เมนูย่างคือกันครับ สายเลีย ลิ้นนะครับ นี่ครับ ลิ้นสดครับ ใส่ของสดเบิดครับบ่มีอันใดฟรีซบ่มีอันใดแข็งเลยครับ เบิดแล้วแล้วไปครับผม นี่เลย สดๆ มันบ่ต้องปรุงแต่งหลายมันก็แซ่บครับ อืมตับ ดึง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 เอาเรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมอยากมาลองลิ้มชิมรสของแซ่บๆของสดๆแบบนี้ครับผม แบบเข้าถึงแก่นลึกอีหลีก็เรียนเชิญครับ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่นะครับ บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทรกับศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 ครับผม ปักหมุดใน map ได้ด้วยครับเด้อพิกัดมีครับใน map ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม